สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนหมอลำทำเกษตรเด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชม สวนเกษตรผสมผสานร้านเดือนฉายพัทยาน้อยอำเภอสิรินธรจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเอาไอเดียดีๆ ของเจเดือนฉายคนงามจ้า เพิ่นได้นำกล่องโฟมที่เหลือใช้จากทางร้านอาหารบ่ว่าจะเป็นทางด้านเสื่อขาด สาดขาด ที่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วแทนที่สิเอาไปถิ้มเป็นขยะมูลฝอยแต่เพิ่นบ่ถิ้มจ้ะพี่น้อง เพิ่นนำกลับมาใช้ในภาคการเกษตร เดี๋ยวไปเว้าไปคุยกับเจ้เดือนฉายคนงามพร้อมๆกันจ้า สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีโอ๊ย
มาเยี่ยมยามถามข่าวจ้า
เป็นจั่งใดน้อ
อยู่ดีมีแฮงบ่เอื้อย
อยู่ดีมีแรงอยู
โอ้
่
ยเจ้าแม่คลิปริ้วคลิปเรียวสมัครคักมาแหน่แท
<laughs> จะไป้ ว่าจั่งซั้น
<laughs>
นี่ล่ะอยู่จั่งซี้ติล่ะ
โอ้ย อยู่จั่งซี้บ่เอื้อย
เอออยู่จั่งซี้ล่ะ ตากแดดแมด ๆ ๆ อยู่นี่ล่ะ บ่ได้เซา
กิจการร้านค้าเราเป็นจั่งใด
ก็ช่วงนี้ก็เงียบเหงาแหน่อยู่
เบิดเทศกาลแล้วเนาะ
แม่น ยังว่าอึดผู้อึดคน
ปลูกหยังแหน่เอื้อยซุมื้อนี้
อั่น บ่ทันได้ปลูกหยังหลาย เพราะว่าดินมันยัง มันจื้น
มันจื้นใช่ไหม
เออมันจื้น <laughs>
อ๋อ มันยังจื้นอยู่
เออ
โอ้ย
เออ มันจื้น มันแฉะ ฝนตกหลายพี่น้อง น้ำก็ไหลไป ยังว่าแม่เดือนสิไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้อยู่หั้นน่ะ
เฮ็ดบ่ทันได้อยู่
แม่น ก็เลยมาดกหญ้าที่มันก็เกิดหลายแล้วนี่ ๆ ๆ นำหมู่นี้
มันฮอดตั้งแต่สิฝนสิฮอดแต่สิหาดเนาะเอื้อยเนาะ
เออ แม่น ๆ ๆ ก็จั่งว่า
โอ๊ย จะใช้วัสดุอุปกรณ์
เออ
อั่น ให้คุ้มค่าอีหลีตั่วนี้เอื้อย กล่องโฟมนี่มาแต่ไสจ๊ะ
เออ กล่องโฟมนี่ก็มาแต่ อั่น เราซื้อ อั่น พวกปลาหมึก ซื้อพวกกุ้ง เพราะว่าเราเอามาใช้ยามฝนเนาะ ยามฝนก็คือคันเราปลูกกับพื้นจั่งซี้มันก็สิจื้นคือจั่งซั้นล่ะ เออ
แบบนั้นมันไปบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
บ่บ่ บ่ บัดเราก็เลยเอาเปลี่ยนว่าเราเอามาใส่จั่งซี้นี่ เพิ่นหัวแต่สิเกิดมาแต่การแต่งาน บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น คันสิไปเอาขี้หมูนี่ก็เอาบ่ทันได้ ในหั้นก็จื้น เพราะในหั้นนางว่า
โอ้
เออ
นี่พาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียค่ะ
เออ
ไอเดีย
เออ
อั่น เอา อั่น เขาเอิ้นว่า
จักหยังต่อหยัง
ของรีไซเคิลเนาะเอื้อยเนาะ
เกษตรประสาทนี่ล่ะ เกษตรประสาท
<laughs> เกษตรประสาทเอื้อยเลาว่าเฮ็ดไป
เออคงบ่ได้เรียนเกษตรเนาะ
โอ้ย
ก็เฮ็ดไปเรียนรู้ไป อั่น
บ่ได้เรียนเกษตรศาสตร์แม่นบ่เอื้อย
บ่ บ่บ่บ่
เกษตรตามใจฉันเนาะ
เออ ตามใจฉันน่ะ
โอ
สวนอิฉันเอง
้
อิฉันก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยหั้นล่ะ
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยก็ดีไปเรื่อยเรื่อยซั้นแหล้วนี่
อือดีไปเรื่อยเรื่อย พอได้กินได้ใช้
เอาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียค่ะ ไอเดียของการเฮ็ดเกษตรแบบ
อืม
สมปูสมปุ้ยเนาะเอื้อยเนาะ
เออสมปูสมปุ้ย
อืม
ถามว่ามีความรู้ บ่มีความรู้เลย เพราะว่าเราก็เฮ็ด คิดอันใดข้อยก็เฮ็ดนั่นนะ มันก็เลยว่าตามใจฉัน
อืม
คือน้องว่าหั้นล่ะ
เอาเศษสิ่งเหลือใช้จั่งใดเราก็ถิ้มอยู่แล้วกล่องโฟมนี่เนาะเอื้อยเนาะ
เออ แม่นนี่ สาดนี่ปูแล้วก็มันติดดากไทแขก
โอ้ สาดนี่ก็เอามาจาก อั่น แพอาหารแม่นบ่เอื้อย
มาแต่แพ บาดนี้ก็เอามาเลยมาคลุมหญ้าซั้นดอก
โอ้
อือ
เพิ่
คลุมหญ้า
นเบิดอายุเพิ่นเป็นเนาะเอื้อยเนาะ
เออเบิดอายุขัย แต่ว่าบ่เผาคือคนดอก
อืม เบิดอายุขัยก็บ่ได้เผาได้จี่ดอก
อือ
ก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์จั่งซี้เนาะ
บ่ก็เอามาใช้จั่งซี้ล่ะ อือ
อั่น แคร่นี่ก็บ่แม่นแคร่เอามาตั้งแต่ อั่น แพอาหารบ่เอื้อย
แคร่ก็เป็นแคร่เก่า มันผุมันพัง
อืม
คันไทแขกเหยียบมันก็สิหลุพรวดแม่น
อันตราย
มันก็อันตราย
โอ
เราก็เลยมาต่อปะติดปะต่อเอาะเยาะเอาะแยะไปจั่งซี้ล่ะก็เฮ็ด
้ ปลูกผักนางอ่างหญ้าให้ได้กินได้อ่ยาก
แม น ก็มาตั้งไว้ ตัวใดเพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นก็เหิ้มลง <laughs>
<laughs> อุ๊ย เกษตรอารมณ์ดีอีหลีจ้ะพี่น้อง
เออก็ยังว่า
อั่นทางในมีหยังแหน่เอื้อย
ก็
ป่ะ ไปย่างเบิ่งจักบาท
ทางในบ่ไปทางในบ่ ไปทางพี้ซั้นมามา
ไปทางในเนาะ ไปทางในเนาะ
ไปทางพี้เนาะเออ
ไปๆๆซั้นน่ะ โอ๊ย พี่น้อง
บ่อึดแต่แนว อั่น สิเฮ็ดก็ยังว่า อั่น แม่ใหญ่เดือน อั่น ป่วง
แนวกินแนวอยากหลายคักเนาะเอื้อยเนาะแนวกินแนวอยากเยอะแยะ
ลวงทั้งป่วงทั้งลวง อยู่บ่เป็น
อืม
อันนี้ก็บักสีดา
อืม
เออ ก็เอาถุงมาสุบ อันนี้ก็ดักแมงนี่ ก็สั่งมาแต่ในเฟซนี่ล่ะ
ดักแมงอั่น
อั่น
ดักแมงวันทองบ่เอื้อย
แมงวันทองนี่ล่ะ นี่ล่ะ มันหน้ามึนคือหยังนี่
โอ
เออ
้
คักคือหยังนี่
ก็ไปเรื่อยเรื่อยเนาะเอื้อยเนาะ
เราก็บ่อยากฉีดหยูกฉีดยานะ เข้ามาในนี้ เพราะว่าเรากินเราใช้อยู่นี่ เราก็บ่อยากใช้ของม่วนนั่นแหน่
บ่อยากใช้สารเคมี
งาม แม่น งามแหน่บ่งามแหน่ก็ช่างมัน แต่ว่าคันว่าบ่งามก็บ่แม่นเดะพี่น้อง เบิ่ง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 ตะไคร้ข้อยตะไคร้ขาวหัวบักใหญ่ใหญ่ซอยใส่กุ้งเต้นนี่
อืม
ยำพรวดพรวดพรวดเออ
เอ้าเอื้อยบัดนี้อั่นของที่เราเอาไป อั่น พัทยาน้อย เอาไป อั่น ร้านอาหารนี่ มันของเราในสวนเราเองเลยบ่จ๊ะ
แม่น ของในสวน
โอ
อืม ม่วนตะไคร้
้
ม่วนข่า ม่วนหยังเรา อั่น ปลูกไว้ ข่าบ้านข่าหยังเรานี่ล่ะ เราก็ปลูกไว้เฮ็ดไว้จั่งซี้ติ
เอาอยู่ในนี้เบิดแม่นบ่คะ เอาออกไปทางนอกนั่น
แม่นอยู่ในนี้ ไปลองจานนี่ก็ใบกล้วยเห็นบ่รอยตัดนี่ นี่ก็ตัดตัด
อืม เอาของในสวนเราเบิดว่าซั้นซะ
แม่น เกือบเบิดก็บ่ถึงกับเบิดหั้นนะ
เกือบเบิด
เกือบเบิดก็ปลูก
80% ได้บ่เอื้อย
เกือบฮอดแต่ว่าคันหน้าหนาวนี่ฮอด80%เพราะว่ามันปลูกได้นั่นนะ
ประมาณแปดเกือบฮอดอยู่เนาะ อืม
เออ ใบกะเพราก็อยู่ในนี้
อุ๊ยปอกก็หลายตั่วหนิเอื้อย ปอกแบบหลายเลย
เออ ปอกแบบหลายที่ปอกบักนาวเก่าจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยกลิ้งขึ้นมาซั้นตั่ว
โอ้
แม่ใหญ่เดือนก็สางใหญ่เลย กลิ้งใหญ่เลย
อันนี้ก็ของเก่าบ่เอื้อย
อันใดคนนี่บ่
ปอกปูนนี่
บ่ว่ามันถามคน <laughs> คันคนนี่ของเก่าอยู่
คนนี่ก็เก่าอยู่บ่
เก่าเก่า
อุ๊
<laughs> ปอกปูนนี่เก่า
ยเกษตรอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
เออ
อั่นปอกนี่ก็ปอกบักนาวเก่าติบ่เอื้อย
เออ ปอกบักนาวเก่า
อืม
เออ ปอกบักนาวเก่าก็เลยเอามาใส่
แต่กี้ปลูกบักนาวซั้นบ่เอื้อย
ปลูกบักนาวปลูกอยู่ลุ่มพู้นมันหลุบโพด บาดนี้พ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ อั่น คันคือคนก็ว่าเฮ็ดหมันมันเนาะเพิ่นก็สิเอาอันพื้นมันใส่นั่นนะ
เออ
บาดนี้แม่ใหญ่เดือนว่าบ่ทนหดซะแล้วแม่นบ่ล่ะค่าน้ำค่าไฟแม่นบ่
อืม เออ
แม่ใหญ่เดือนก็เลยว่าฮ้วยข้อยบ่เฮ็ดคือเจ้าเลยแม่ใหญ่เดือนก็ดกขึ้นเบิดพู้นพู้นไปเบิ่งติล่ะบักนาวพู้นม่วนดกขึ้นมาน่ะ
เออ
ไปเบิ่งติล่ะ
โอ๊ย
ดกขึ้นมาบาดนี้ข้อยก็ปล่อยให้ไป กินเพิ่นอยากหากเพิ่นไปไกลก็ปล่อยให้เพิ่นกินซั้นตั่วเนาะ
โอ้ บ่ได้ไปจำกัดจำแหนเพิ่นว่าแต่ให้อยู่ในปอก
บ่แหล้วไปหาเฮ็ดให้เพิ่นทั่วทีปทั่วแดนเจ้าก็ได้เนาะ
ปล่อยเลยแม่นบ่เอื้อยบัดนี้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
สนุกงามเลยบัดนี้
สนุกงามบาดนี้เศษอาหารอาเหินข้อยมาข้อยก็มาเบิ่งบาดนี้ข้อยก็จกแล้วเด้อเนาะนี่
โอ้ อุ๊ย เจ้าก็พาข้อยลุยอีหลีตั่วนี่เอื้อยข้อยสิขึ้นได้บ่ล่ะนี่หือ
ลุยซั้นตั่วคันว่าอยากมาเบิ่งข้อยก็สิเว้า
มาวินเอาข้อยขึ้น
สู่ฟัง โอ๊ยมดก็กัด
โอ๊ย
นี่ข้อยขุดไว้จั่งซี้นี่ข้อยก็เอาบักจกมาขุดโอ๊ยมดก็กัด
ปาติโธหน่วย โอ๊ยเอาเศษอาหารลงนี่บ่เอื้อย
ข้อยก็เอาเศษอาหารที่มันย่อยสลายมันเปื่อยได้
อืม เอามาลงนี่
ข้อยก็เอามาลงนี่หญ้าม้วนจั่งซี้จั่งซี้คันข้อยดกข้อยมาเฮ็ดจั่งซี้หรือไผมาตัดให้ข้อยข้อยก็ถิ้มแม่เพิ่นลงนี่ติล่ะหั้นนี่จั่งซี้ติ
โอ้
นี่
แทนที่ว่าเราบังคับว่าให้เพิ่น ให้อยู่ในปอก ก็เอาออกจากปอกเลยแม่นบ่เอื้อย
เอาออกจากบอกนี่ข้อยก็โยนลงในหลุม
หน่วยบักนาวซะมาคักมาแหน่แท้พี่น้อง
เออ
อุ๊ย พี่น้องที่มากินอาหารอยู่นี่
บาดนี้อั่น
อยู่แพพัทยาน้อย ร้านอาหารเดือนฉายนี่มั่นใจได้เลยค่ะว่า เอาของฮั้วของสวนอีหลี ฝีมือเพิ่นปลูกเอง
นี่บาดนี้
อันนี้ม่วนที่เป็นขยะอินทรีย์เราก็เอามาใส่กล้วยใส่อ้อยม่วนนี่บ่เอื้อย
แม่นนั่นเด้เห็นบ่
อุ๊ย งามงามงามหลายงามหลาย
ใบกล้วยข้อยตัดออกข้อยมื้อใดอั่นตัวใดมันบ่งามแรงหมูกินบ่ได้ข้อยก็เอาลงหั้นให้มันเป็นดิน
อืม เลี้ยงหมูนำบ่เอื้อย
หมูก็เลี้ยงไก่ก็เลี้ยง
อุ๊ย เลี้ยงผัวก็เลี้ยงบ่เอื้อย
ผัวก็เลี้ยง <laughs> ซุคนซุเลี้ยงกันอย่าว่าบาปเพิ่นเด้อ <laughs> เอออย่าว่าบาปกันเถาะ
<laughs> ซุคนซุเลี้ยงกันอย่าว่าบาปบ่ โอ๊ย อย่าว่าบาปกันเถาะเอื้อยเนาะเอื้อยเนาะ
เห็นบ่ล่ะแมงไม้เพิ่นเดะนี่
โอ๊ยเป็นตาออนซอนค่ะพี่น้อง
แมงไม้แมงตอกมันก็กินจั่งซี้เดะนี่ก็ปล่อยมันกินก็ช่างมันแหล้วมันก็สิมีปากคือกันตั่วเนาะเออก็ปะให้มันกิน
อืม เอา <laughs> โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย
อือ
จักแม่นคักหลายมาชมสวนแม่ใหญ่เดือนสายค่ะจักแม่นคัก
เห็นบ่เก็บหน่วยออก เก็บหน่วยออกมันก็เป็นหน่วยใหม่จั่งซี้ติล่ะ
อืม เอาเอื้อยบัดนี้ให้น้องถามจักคำแหน่
อือ ว่า
ไปอยู่ ในร้านอาหารหน้าขาวขาวทาแป้งแต่งตัวกลับมาอยู่สภาพแบบนี้นั่น ในความคิดมันเป็นแบบใดแตกต่างกันบ่
ก็แตกต่างกัน อยู่ในร้านอาหารก็ดีจั่งหนึ่ง
ว่า
มาอยู่นี่แต่ว่าถ้าถามว่าความสุขตัวใดหลายกว่า อั่นความใจมักก็มักจั่งซี้ ตื่นขึ้นมาเห็นเป็นบ้ากกไม้หั้นนะ <laughs> ข้อยเห็นกกไม้ข้อยงามเบิ่งติล่ะเจ้าแนมไปติล่ะเห็นหมากเห็นหน่วย บาดนี้พี่น้องเรามาเนาะไผมาก็ว่าไปเก็บเอาเด้อบักนาว
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันเป็นความสุขบ่เอื้อย
แม่น
โอ้ เป็นความสุขทางใจเนาะ
คันมีผู้ซื้อ มาซื้อเราก็ขายเราก็ขาย
มีผู้ขอก็ให้
มีผู้ขอเราก็ให้
โอ้ มันเป็นความสุข
ได้ลูกแม่นลูกหลานมาเราก็ได้มีกล้วยก็ให้กล้วยมีบักนาวก็ให้มีหยังก็เราก็ให้ไปนะลูกหลานเขาก็อยากมายามตั่วล่ะเนาะเออ
อืม มันก็ได้ เขาเอิ้นว่ามันได้ความสุขแบบหาซื้อด้วยเงินด้วยทองบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
เออ แม่น แม่นบาดนี้ก็ว่าอั่นสิห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มมันมีบ่ล่ะใบกล้วยแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
มาเอาเด้อสูแม่นบ่ล่ะ
โอ
แม่นมัน้ก็ได้จั่งซั้นไดบาดนี้ไปหยังเฮ็ดจ่อยโลยอยู่บ่มีอิหยัง
อืม ออนซอนหลายรั้วสวนนวลปาน ต่อไปในอนาคตเอื้อยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้สบายเลยเอื้อย
โลนจะแม่นโลนบักนาวข้อยก็ อือเขาก็ติดแต่
เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้แบบสบายเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อันของเอื้อยเลาหลายแฮงแหม ของปลูกของฝังหลายหลาย
14 ไร่ แต่ว่าปลูกบ่ทันเบิด
จักไร่ก่อเอื้อย จักไร่ก่อคะ
14 ไร่
14 ไร่พี่น้อง บุ้ย บ่ธรรมดาจ้ะพี่น้อง
กำลังว่าสิเอารถจกน้อยมาจก แล้วสิเอาหมูเข้าไปปล่อยทางกลาง
พุ้นน่ะ เบิ่งแผนงานค่ะ เบิ่งแผนงานเอื้อยเพิ่น
ปล่อยให้เพิ่นอารมณ์ดีกว่าเก่าหมูน่ะ
อุ้ย เอื้อย แม่นอีหยังเนี่ยอยู่เหง้าอันนี้นี่
ใช่จ้ะ
แม่นหยังอยู่เหง้านี่ คอรอแคแลนี่ แคลเซียม
กระดูก
อุ้ย แคลเซียม
กระดูกนี่ มันมาแต่แพนี่ ใกล้สิ
ขอขอบคุณร้านเดือนฉายพัทยาน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณเจ๊เดือนฉายคนงามจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาลุยสวนกับเจ๊เดือนฉายใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวนหมอลำทำเกษตรไว้นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า